ขอแสดงความยินดีกับกรมชลประทานที่วันนี้เราเดินทางมาถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ปีแล้วนะครับ ในเรื่องของผลงานของกรมชลประทานเนี่ยเราคงไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องพูดถึงมากเพราะว่าผลงานประจักษ์ชัดเจนว่าการบริหารจัดการน้ำนะครับ ตั้งแต่การก่อตั้งกรมชลประทานจนถึงทุกวันนี้ เรามีผลงานชัดเจนนะครับเราสามารถที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกๆจังหวัดนะครับกรมชลประทานเข้ามามีบทบาทนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับหากเราไม่มีกรมชลประทานเราไม่มีครอบครัว กรมชลประทาน พี่น้องประชาชนนะครับก็คงจะมีปัญหามากยิ่งกว่านี้อีกในผลงานที่ผ่านมาก็ประจักษ์ชัดเจนว่ากรมชลประทานคือเส้นเลือดใหญ่นะครับที่จะ แก้ปัญหาให้พี่น้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกร ผมก็ขออวยพรให้กรมชลประทานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารตลอดจนถึงสมาชิกครอบครัวชลประทานนะครับทุกๆท่านนะครับตรงตั้งใจทำงานเพื่อแก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรต่อไปและขอให้มีความสุขความเจริญในการทำงานนะครับครอบครัวทุกคนนะครับให้มีความก้าวหน้าชีวิตได้การนะครับขอให้มีความสุขครับขอแสดงความยินดีครับท่านครับ
การดำเนินงานของ กรมชลประทานโดยข้าราชการและพนักงานทุกภาคส่วน ตั้งแต่ตั้งกรมชลประทานมาจนถึงปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เราหรือพี่น้องประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนได้เห็นว่า สภาพกำลังของกรมชลประทานนะครับได้ทุ่มเทเพื่อพัฒนานะครับแล้วก็ขยายผล พื้นที่ของชลประทานให้มีพื้นที่ครอบคลุมทุกอนูของผืนแผ่นดินไทยเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้สำหรับผืนแผ่นดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวิถีการเกษตรนอกเหนือจากที่เราจะได้น้ำเพื่อการเกษตรแล้วแหล่งน้ำในหลายๆแห่งยังมีความสำคัญเป็นวิถีชีวิตเป็นการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนรวมถึงยังก่อให้เกิดความสวยงามบางสถานที่ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้สำหรับพี่น้องประชาชนและสร้างความมั่นคงเรื่องของอาหารให้สำหรับ ประเทศไทยของเรานะครับก็ต้องขอ แสดงความชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีในฐานะที่กรมชลประทานได้มีผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งผมใคร่ถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คณะผู้บริหารข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานทุกท่านจงประสบแต่ความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงมีพลังใจที่จะขับเคลื่อนกิจการชลประทานให้เป็นกิจการชลประทานเพื่อแผ่นดินให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการครับ
นับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะฮะชาวชลประทานเป็นอย่างยิ่งที่ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยกรมชลประทานได้สร้าง คุณูปการให้แก่ประเทศชาติและประชาชนนะครับในการพัฒนาแหล่งน้ำการบริหารจัดการน้ำการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำนะครับที่พวกเราได้บำรุงรักษา ระบบ ชลประทาน ให้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมาจนกระทั่งปัจจุบัน กว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปีที่กรมชลประทานได้พัฒนานะครับแล้วก็บริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ มีโครงการ มากมายนะครับใน ที่ยังคงต้องเดินหน้านะครับสร้างความมั่นคงของแหล่งน้ำนะฮะให้เพียงพอทั่วถึง แล้วก็เป็นธรรมอย่างยั่งยืนนะครับ ในโอกาสที่กรมชลประทานสถาปนาครบรอบ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีเนี่ยในวันที่ สิบสาม มิถุนายนของทุกๆปีนะครับหน่วยงานของกรมชลประทานก็จะมีการ จัดกิจกรรมต่างๆนะฮะให้พวกเราเนี่ยได้แสดงออกถึงการมีส่วนร่วมแล้วก็มีความผูกพันต่อองค์กร นะครับสำหรับงานในภารกิจของกรมชลประทานนะครับต้องปฏิบัติงานเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและ บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็ของประเทศชาติด้วยนะครับ